สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Yaris Ativ โมเดล สองพันยี่สิบสาม สวยมากเลยทุกคนดูสิ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่กำลังต้องการจะเปลี่ยนรถ และกำลังเล็งรถไฟฟ้าไว้อยู่ แต่ก็ไม่มั่นใจในหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่น เวลาที่เราต้องการเดินทางไกล เราต้องจอดแวะเพื่อเติมแบตเนี่ยใช้เวลานานครับ อย่างที่ สอง คือแบตเตอรี่นั้นมีราคาแพงมากเลยเวลาสมมติถ้ามันหมดอายุมาปุ๊บเนี่ยการจะเปลี่ยนแบตทีนี่เรื่องใหญ่เลยครับเหมือนซื้อรถได้คันหนึ่งเลย ดังนั้นรถน้ำมันนั้นจะอยู่กับเราได้เป็นอีก สิบ ปีแน่นอนครับ Toyota Yaris Ativ จึงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะครับที่ผมแนะนำเพราะด้วยเครื่องยนต์เนี่ย หนึ่งจุดสอง ลิตร มันประหยัดน้ำมันมากๆเลย โดย Ativ นั้นแบ่งออกเป็น สี่ รุ่นย่อย และรุ่นที่เราจะมาลองวันนี้เป็นรุ่น Premium นะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาแบ่งให้ดูว่าแต่ละรุ่นมันมีอะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยรุ่น Premium Luxury กับรุ่น Premium นะ ทั้ง สอง รุ่นเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยครับทุกคน ทั้งเครื่องยนต์ ระบบกล้องรอบคัน ระบบความปลอดภัยทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นถ้ารุ่น Luxury เนี่ยลำโพงจะอัปเกรดเป็นของ Pioneer นะ และก็ตกแต่งภายในด้วยสีแดงครับ แล้วก็เบาะเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นหนังสีแดงนะ สวยมากเลย ราคานะครับ รุ่น Premium Luxury จะแพงกว่าอยู่ สามหมื่น นะ มาที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ แต่รุ่น Premium จะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ หลายคนถามว่าทำไมรุ่น Premium แพงกว่ารุ่น Smart กับ Sport เยอะเลย รุ่น Premium นะครับ มันมีกล้องรอบคันเลยนะครับ แถมไม่พอมีระบบเตือนมุมอับเวลาเราขับไปเนี่ย เราจะเห็นสมมติถ้ามันมีอะไรวิ่งมาข้างๆเนี่ย มันจะมีไฟเตือน แถมไม่พอมีระบบช่วยเบรกเวลาเราจะชนกับคันข้างหน้ากระทันหันเนี่ย มันจะช่วยเบรกอัตโนมัติ และก็มีระบบดึงแฮนด์เรากลับมาเวลาเราหลุดออกข้างทางมันจะมีเรดาร์ข้างหน้านะ มันจะจับขอบเส้นทางด้านข้าง ถ้ามันเซ็นเซอร์มันเจอนะครับ เวลาเราหลุดออกข้างทางเนี่ยมันจะดึงกลับมาให้ มันมีระบบช่วยเตือนทุกๆอย่าง แถมไม่พอมีระบบ Adaptive Cruise Control เป็นระบบควบคุมความเร็วและควบคุมรถให้อยู่ในเส้นทางนั่นเองครับ สมมุติเราตั้งรถให้เราวิ่งที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็จะเร่งความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตร ถ้ามันไม่มีรถคันหน้านะครับ ถ้ามันไปเจอรถคันหน้า มันก็จะชะลอลงและขับตามคันหน้าไปเรื่อยๆ ถ้าคันหน้าเลี้ยวออกไปเมื่อไหร่ มันก็จะเร่งเครื่องขึ้นให้ไปถึงที่ แปดสิบ ที่เราตั้งไว้นะครับ มันจะควบคุมรถให้อยู่ในเส้นทางตลอดนะครับ เหมาะสำหรับการขับทางไกลนั่นเองครับ ระบบความปลอดภัยเจ๋งๆที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับ จะมีเฉพาะในรุ่น Premium Luxury กับรุ่น Premium เท่านั้น รุ่น Smart กับรุ่น Sport เนี่ยราคามันเลยถูกลงมาเยอะครับ มันไม่มีระบบที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ รูปลักษณ์ภายนอกของรุ่น Smart กับรุ่น Sport เนี่ยจะแตกต่างจากรุ่น Premium นิดหน่อย เสาสัญญาณด้านบนนั้นจะเป็นของรุ่น Premium นะครับ แต่ด้านล่างจะเป็นของรุ่น Smart กับ Sport นะ เห็นไหมมันจะเป็นหางอย่างเงี้ย อันบนสวยกว่าเยอะเลยเป็นครีบ กระจกมองข้างของรุ่น Premium จะมีดวงไฟ แอล อี ดี อยู่นะครับ กระจกมองข้างเนี่ยจะมีระบบเตือนมุมอับให้ด้วยนะครับ สมมติเวลามีอะไรวิ่งผ่านมาด้านข้างเนี่ย มันก็จะมีสัญญาณเตือนให้เรา ให้เราไม่เปิดประตูออกไป หรือให้เราไม่ขับรถเลี้ยวออกไปตอนที่มีรถพุ่งมาครับ มันจะปลอดภัยมากเลยครับ ส่วนแผงกันชนด้านหน้ารถก็จะแตกต่างกันนะครับ ของรุ่น Premium ด้านบนเนี่ยจะเป็นพลาสติกเงามันนะครับ แต่ถ้ารุ่นด้านล่างของ Smart กับ Sport เนี่ยจะเป็นดำด้านนะครับ ความสวยก็แตกต่างกันเลยเห็นไหม รุ่น Smart เนี่ยจะมาราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับแต่รุ่น Sport เนี่ยจะมาที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ รุ่น Smart เนี่ยจะมีกล้องมองหลังให้เราด้วยนะครับ เวลาเราถอยจอดก็จะง่ายกว่ารุ่น Sport นะ แล้วก็จอมอนิเตอร์นะครับ รุ่น Sport เนี่ยจะเล็กลงมาเหลือแค่ แปด นิ้ว แต่ถ้ารุ่น Premium กับรุ่น Smart เนี่ยจอจะเป็น เก้า นิ้วนะครับ เบาะของรุ่น Smart เนี่ยจะคล้ายๆกับรุ่น Premium ก็คือมีทั้งหนังแล้วก็มีทั้งผ้านะครับ แต่ถ้ารุ่น Sport เนี่ยจะผ้าล้วนเลยครับ คราวนี้เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกครับ อันนี้เป็นรุ่น Premium นะ เป็นไงครับ คันนี้พี่สาวผมซื้อนะครับ ก็จะออกรถในวันสองวันนี้แต่รถมาแล้วครับ รอฤกษ์ หลายคนสงสัยเอ๊ะ Yaris ธรรมดากับ Yaris Ativ เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกนะ ไอ้สีขาวคันที่เห็นเนี่ยครับ เป็น Yaris ธรรมดานะ จะเป็นรถ ห้า ประตูนะครับ รูปทรงก็ต่างกัน อันนึงเป็นเก๋ง อันนี้เป็น ห้า ประตูเนาะ อันนี้ก็จะสามารถเปิดด้านหลังและพับเบาะได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นของ Yaris Ativ เนี่ย อันนั้นพับเบาะหลังเข้ามาไม่ได้นะครับ กลับมารีวิว Yaris Ativ รุ่น Premium ของเราต่อนะ ดูไฟสิครับสวยมากเลย กันชนก็มันเงาสะท้อนแสง รูปลักษณ์ภายนอกโฉบเฉี่ยวมากครับ ยางขนาด สิบหก นะครับ ไฟท้ายก็สวยมากเลยทุกคนดูสิ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดด้านหลังให้ดูนะ อันนี้แผ่นรองด้านที่เป็นพลาสติกนั้นเซลล์แถมให้นะ เดี๋ยวผมจะเอาออกไปก่อน อ่ะ ข้างในจริงๆมันจะเป็นลูกฟูกอย่างนี้นะครับ ลึกมากเลย อันนี้ผมต้องมุดหัวเข้ามานะครับ ถึงจะสุดปลายมือ อ่า แล้วเปิดด้านล่างมาจะเป็นที่เก็บของนะครับ จะเป็นสามช่องเป็นโฟมนะครับ โฟมตัวนี้จะค่อนข้างเบานะ อ่า เดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดู และตรงโฟมตัวนี้ครับ จะมีที่ปะยางอยู่ หนึ่งอันใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับ นี่ อันเนี้ยสามารถมาซื้อเปลี่ยนได้นะครับ หนึ่งอันใช้หนึ่งครั้ง เวลาปิดฝาหลังนั้นต้องออกแรงนิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ลงล็อกนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์นั้นเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะ ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับ รุ่นรุ่นนี้ นี่ดู เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ เขาเรียงเครื่องมาสวยมากเลย กระจกมองข้างนั้นจะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมนะ ผมว่าสวยดีครับ ดูนะครับ มันจะเป็นมุมโค้งๆ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Premium นะ จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ การเปิดประตูแค่ดึงออกมาแบบนี้นะครับ อ่า เรามาดูตรงประตูนะครับ ตรงนี้จะสามารถวางแก้วได้ตรงด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนจะมีที่เปิดวางแก้วด้วยเช่นกันครับ ระบบควบคุม อันนี้เป็นที่ปรับเบาะแมนนวลนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะ พร้อมกับชุดควบคุมที่อยู่บนพวงมาลัยเลย เห็นไหมครับ ดูจอ แอล อี ดี ข้างหน้าสิครับ สวยมากเลยครับ เวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยเห็นไหมดูมีรูปรถพุ่งเข้ามาหาเราด้วย พวกนี้เราสามารถเล่นปรับแต่งได้หมดเลยนะครับ อ่า แล้วมีชุดควบคุมตรงนี้เราสามารถลดเสียงหรือปรับแต่งอะไรได้ภายในรถ ตัวนี้จะเป็นที่บันทึกกล้องหน้านะครับ ของพี่สาวผมเนี่ยเพิ่มบันทึกกล้องหลังเข้าไปด้วย อ่า นี่ไฟด้านบนนะครับ แล้วตรงกลางนี้จะเป็นตัวเกี่ยวกับประตูนะครับ สมมุติเราเปิดประตูปุ๊บให้มันเปิดไฟด้วยอัตโนมัติอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็เรามาดูกระจกมองด้านตรงนี้นะครับ กระจกสำหรับแต่งหน้าด้านสำหรับคนขับนะครับ กระจกบานใหญ่มากเลย สาวๆต้องชอบแน่เลย ผมยังชอบเลย อ่ะ ต่อไปมาดูไฟด้านหลังนะครับ ไฟด้านหลังค่อนข้างใหญ่นะครับ สว่างใช้ได้นะครับ อันนี้ขนาดเราอยู่ในที่มืดนะ อ่า อันนี้กล้องผมมันเห็นแค่นี้นะครับ อ่าเรามา test drive กันนะครับ ด้านหลังนั้นจะมีที่วางแก้วตรงประตูนี้นะครับ แล้วผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสาม นะ ดูเหลือๆเลยพื้นที่กว้างใช้ได้เลยครับ คนนั่งหลังก็จะไม่ร้อนด้วยนะครับ เพราะว่ามีแอร์ให้เราด้วย เห็นไหมครับ แล้วก็มีสองข้าง ไม่ต้องแย่งกันเลย แถมไม่พอมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้เราด้วย ดูสิครับ สองอันด้วยไม่ต้องแย่งกันเหมือนกันครับ รถ Eco Car ที่มีทุกอย่างครับ ตรงด้านหน้าก็มีที่ชาร์จแบตเหมือนกันนะครับ แถมมีไฟ ambient สามารถเปลี่ยนสีได้นะ ต่อไปเรามาดูระบบเกียร์กันนะครับ ระบบเกียร์ของ Ativ จะเป็น automatic นะครับ แต่เราสามารถปรับเป็น manual ได้ด้วย โดยการดันมาทางด้านขวานะครับ จากนั้นเราสามารถปรับเกียร์เองได้ มีทั้งหมด เจ็ด เกียร์เลยนะครับ โอ้โห รถคันนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ตอนเราขับได้เลย ใช้งานง่ายมากๆ การตีวงโค้งเวลากลับรถเนี่ย เราไม่ต้องตีกว้างครับ รถคันนี้มันวงโค้งค่อนข้างแคบครับทำให้เราไม่กินเลนเยอะ สามารถโค้งกลับได้ง่ายมากเลยเห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ รถรุ่น Premium นั้นจะมีระบบ Adaptive Cruise Control เวลาเราขับรถทางไกลเนี่ย มันจะช่วยรักษาระยะจากรถคันหน้า แถมไม่พอถ้ารถคันหน้าเลี้ยวออกไปแล้วเนี่ย มันจะเร่งความเร็วตามที่เรากำหนดให้อัตโนมัติครับ แล้วควบคุมอยู่ในเลนตลอด รถคันนี้สมมติเวลาเราหลับในเนี่ย แล้วรถเราเริ่มออกข้างทางออกจากเลนนะครับ คันนี้จะช่วยดึงกลับมาให้เราด้วยอัตโนมัตินะครับ แถมไม่พอถ้ามีการเบรกกระทันหันด้านหน้า แล้วเราไม่ได้เหยียบเบรกนะ รถคันนี้จะช่วยเราเบรกอัตโนมัติ มันจะมีเรดาร์ตรวจจับอยู่ด้านหน้านะครับ แถมไม่พอยังมีระบบถุงลมนิรภัยถึง เจ็ด จุดเลยนะครับในรถคันเดียวค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ดีกว่ารถรุ่นเก่าๆเยอะเลยครับ มาดูเบาะด้านหลังกันนะครับ ตรงเบาะด้านหลังนี้จะมีผ้าผสมกับเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสังเคราะห์นะ ดูสิครับ สวยใช้ได้นะครับ แต่ตรงกลางเนี่ยจะไม่มีที่วางแก้วนะ ที่วางแก้วจะอยู่ด้านข้าง มี belt ให้ทั้งหมด สาม ที่นะ มันเหมาะสำหรับนั่งสามคน ส่วนด้านหลังนี้จะมีพื้นที่ในการวางของนะ เราสามารถวางของเพิ่มได้ตรงนี้นะครับ แต่ก็อย่าบังวิสัยคนขับแล้วกันนะครับ พื้นที่ระยะในการมองเนี่ยมองกว้างอยู่นะ รถคันนี้เป็นรถตัว test drive ของศูนย์นะครับ ก็สภาพมันก็จะมีการใช้งานมาก่อนแล้ว อันนี้ผมให้ดูมุมด้านนอกนะ เวลาเราเห็นด้านนอกเนี่ยมันจะเห็นประมาณไหน ล้อจะหมุนประมาณไหนนะ ผมว่าสวยอยู่นะ มาถึงเรื่องการถอยนะ เวลาเราใส่เกียร์ถอยเสร็จปุ๊บเนี่ย มอนิเตอร์ก็จะขึ้นโชว์กล้องออกมาแบบนี้เลยครับ ทำให้เราถอยได้ง่ายขึ้น แถมไม่พอมีระบบเตือนเวลาเราใกล้ชนด้วยนะครับ มาดูเบาะหน้า เบาะหน้าก็จะประมาณนี้นะ และที่เก็บของก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เก็บของได้เยอะมาก แต่ก็โอเค วางของได้นิดหน่อยครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วนะครับ นี่ วางแก้วได้ครับ ที่วางแก้วมีหลายจุด ตรงนี้ก็มีที่เก็บของด้วยนะครับ แล้ววางแก้วด้านล่างนี้ด้วยอีกต่างหาก ส่วนตรงที่พักแขนด้านข้างตรงนี้สามารถเก็บของได้ด้วยนะครับ เป็นที่อยู่ของแอร์ด้านหลังนั่นเอง เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคันอีกทีนะครับ รถคันนี้เป็นรถ test drive ของศูนย์นะ เห็นไหมครับ ผมว่าสวยใช้ได้นะ นี่เขาแต่งมาแล้วนะ ต่อไปมาดูระบบรีโมทของรถคันนี้นะครับ สมมุติเราพกรีโมทไว้เราไม่อยากหยิบออกมา เราแค่เดินมาใกล้ๆ แล้วเรากดปุ่มนะครับ แต่ต้องมีรีโมทอยู่ใกล้ๆนะ กดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเปิดได้เลย ง่ายไหมล่ะครับ ต่อไปมาดูระบบ T-Connect ของ Toyota กันนะครับ ระบบ T-Connect ก็คือระบบที่สามารถติดตามรถเราว่าเรารถเราอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นเราลืมปิดประตูหรือเปล่า เราสามารถดูได้ในนี้ทั้งหมด ประวัติการขับขี่ทุกอย่างจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ระบบนี้นะครับ เวลาเราประสบอุบัติเหตุเนี่ยครับ ระบบมันจะแจ้งเตือนไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ก็จะรีบติดต่อหาเราทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถเรา เขาจะมีระบบที่ตรวจเช็คพวกนี้ให้เราเลยนะครับ แล้วก็จะแจ้งรถเข้ามาช่วยเหลือเราครับ ระบบนี้ไม่แนะนำสำหรับคนที่ชอบหนีเที่ยวนะ หนีภรรยาหรือหนีสามีเที่ยวเนี่ยไม่แนะนำนะครับ บ้านแตกได้เลย แล้วก็ไม่แนะนำสำหรับคู่ที่มีอาชีพเป็นนักโจรกรรมนะครับ อันนี้เขาก็จะติดตามคุณได้เลยตำรวจติดตามคุณได้เลยว่าคุณไปไหนมาไหนบ้าง จากประวัติในนี้นะ ต่อไปมาดูสีของรถ Yaris Ativ ว่ามีสีอะไรให้เราเลือกบ้าง มีทั้งหมด หก สีเลยนะทุกคน มาที่สีแรกนะครับ สี Red Mica Metallic นะครับ ก็จะเป็นสีแดงด้านบนด้านซ้ายมือนะ แต่สีแดงด้านล่างนั้นจะเรียกว่า Spicy Scarlet นะครับ จะออกสีเหมือนสีพริก มันเลยว่าเป็น Spicy นั่นเองครับ ต่อมาตรงกลางด้านบนนะครับจะเป็น Metal Steam นะครับ ก็คือจะเป็นสีของเหล็กนั่นเอง ด้านล่างจะเป็นสี Platinum White Pearl นั่นก็คือเป็นสีไข่มุกนั่นเองครับ ขาวไข่มุกนะ มาดูด้านขวานะครับ ด้านขวาบนจะเป็น Attitude Black Mica นะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นสี Urban Metal นะครับ เป็นไงครับ ชอบสีไหนกันครับ สำหรับผมนะ ผมชอบสี Metal Steam นะครับ เป็นสีที่พี่สาวผมเลือกนั่นเอง ถ้าผมแนะนำจริงๆนะครับ เราควรจะเริ่มต้นที่รุ่น Premium เพราะด้วยความปลอดภัยและระบบช่วยขับอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันมีมาเนี่ย ผมแนะนำให้เริ่มต้นที่รุ่น Premium นะครับ แต่ในรูปที่ผมโชว์อยู่ตอนเนี้ยมันเป็นรุ่น Luxury Premium นั่นเองครับ ถ้าผมเลือกผมจะเลือกรุ่นนี้นะ เพราะว่าผมชอบเบาะสีแดงแถมไม่พอได้ลำโพง Pioneer ซึ่งเสียงดีมาเลยครับ ราคาเพิ่มแค่ สามหมื่น บาท ได้เบาะหนังทั้งชุดเนี่ยนะครับไม่มีส่วนผสมของผ้าเลย เป็นเบาะหนังล้วนๆครับ แล้วดูการตกแต่งภายในสิครับ ผมว่ามันโดนใจผมมากเลย ถ้าผมเริ่มผมก็จะเอาตัวนี้เลยครับรุ่นท็อปสุดเลย ใครที่กำลังจะซื้อรถใหม่ หรือมีเพื่อนที่กำลังจะซื้อรถ ก็แนะนำว่าให้แชร์คลิปนี้ไปให้เขาดูนะครับ มันจะช่วยให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ขอบคุณน้องนิวที่ดูแลเราเป็นอย่างดีนะครับ ตลอดเวลาที่เราทำคลิปเนี่ยน้องนิวให้ข้อมูลเราตลอดเวลาจนกระทั่งเราได้รถกลับมาบ้านหนึ่งคัน ก็คือ Ativ รุ่น Premium ของพี่สาวนั่นเองครับ ใครที่ชอบคลิปข้อมูลแน่นๆแบบนี้ รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Story ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ